บรูโน่กับพู่กันวิเศษและเทศกาลขนสีรุ้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าคันเรพีค ที่สัตว์ทุกตัวต่างภูมิใจในสีสันของตนเอง นกแก้วมีขนสีเขียวสดใส นกยูงมีแผ่หางที่งดงาม แต่ บรูโน่นกน้อยพันหนึ่งกลับมีขนสีน้ำตาลทึบๆ เพียงสีเดียว เขาเพียงเฝ้ามองเพื่อนๆ ด้วยความน้อยใจ และพยายามหลบซ่อนตัวอยู่ในเงามืด บรูโน่ ขนสีน้ำตาลที่มีพรสวรรค์ในการวาดรูป เขาพบพู่กันหญ้าแฝดวิเศษที่สามารถเปลี่ยนสีสันของต้นไม้ได้ตามใจนึก บรูโน่ตัดสินใจใช้พู่กันนั้นวาดสีสันสดใสลงบนขนของตนเอง จนสวยงดงามกว่าใครในป่า เพื่อหวังจะได้คำชื่นชมในเทศกาลที่กำลังจะมาถึง บรูโน่ในร่างใหม่ที่มีขนสีรุ้งเจิดจ้า กลายเป็นที่สนใจของเหล่าสัตว์ทุกตัว แต่เขากลับต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง เขาไม่กล้าอาบน้ำ ไม่กล้าบินผ่านฝน และไม่กล้าเล่นซนกับเพื่อนๆ เพราะกลัวสีจะหลุดออก เขาเริ่มรู้สึกว่าความสวยงามที่เขาสร้างขึ้นมานั้น กลายเป็นกรงขังที่ทำให้เขาไม่มีความสุข พายุฝนหลากสี พัดเข้ามาในคืนก่อนงานเทศกาล สีที่บรูโน่วาดได้เริ่มไหลเปรอะเปื้อน กลายเป็นสีหม่นๆ ดูน่าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม ในขณะที่บรูโน่กำลังโศกเศร้าเสียใจ เพราะความลับแตกคุณปู่เต่าผู้รอบรู้ก็เดินผ่านมา คุณปู่เต่าบอกบรูโน่ว่า สีขนของเจ้าน่ะ ไม่ใช่แค่สีน้ำตาล แต่มันคือสีของพื้นดิน ที่ให้กำเนิดทุกชีวิต และมันก็คือสีที่ทำให้เจ้านั้นพรางตัวจากนักล่าได้ดีที่สุด เพื่อให้เจ้านั้นได้สร้างสรรค์งานศิลปะนั้นอย่างปลอดภัย บรูโน่ตัดสินใจล้างสีทั้งตัวออกหมด และใช้พู่กันวิเศษนั้นวาดภาพลงบนผืนดินและก้อนหิน เพื่อตกแต่งป่าให้กับเพื่อนๆ แทนที่จะวาดลงบนตัวของตนเอง ในวันงานเทศกาล บรูโน่ปรากฏตัวด้วยขนสีน้ำตาลธรรมชาติของเขา แต่สิ่งที่ทำให้สัตว์ทุกตัวตกตะลึง ก็คือภาพวาดทิวทัศน์ ที่เขาวาดไว้รอบป่า เพื่อนๆเหล่าสัตว์ต่างพากันชื่นชมผลงานของเขา และไม่มีใครสนใจเลยว่าขนของเขานั้นเป็นสีอะไร บรูโน่ตระหนักได้ว่าคุณค่าของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเปลือกนอก แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาสร้างสรรค์ออกมาจากหัวใจ บรูโน่กลายเป็นศิลปินประจำป่า เขาไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจของสีขนของตนเองอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าความงามมีหลายแบบ ป่าคัลเลอร์พีชกลายเป็นสถานที่ที่สัตว์ทุกสีอยู่ร่วมกันด้วยความภาคภูมิใจ และทุกคนก็เรียนรู้ที่จะมองข้ามรูปโฉมภายนอก ไปสู่ความดีงามภายใน ความพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีก็คือลาภอันประเสริฐ อย่าพยายามเปลี่ยนตนเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับ จนสูญเสียตัวตน เพราะคุณค่าที่แท้จริงของคุณอยู่ที่สิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็นเพียงภายนอก